สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาอัปเดตทำร้านต่อแล้วครับ มื้อนี้มีพวกเด็กครับมา ส่งครับ เดี๋ยวจะทำน้ำพุครับที่นี่ สิมีน้ำพุน้ำตกครับบ่แม่น น้ำพุน้ำตกอะครับ ทำต่อ อันนี้เด็กมาส่งก่อน ช่วงนี้ก็สิมีคลิป ทำร้าน เรื่อยๆนะครับ บ่มีคลิป หาอยู่หากินแล้ว น่าสิอีกยาวอะครับ อีกโดนนะครับ กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวจะทำให้มันเสร็จก่อนปีใหม่อะครับ ให้ทำคลิปสั้นๆให้เบิ่ง อัปเดตเรื่อยๆครับ อันนี้ เขาเด็กมาส่ง แต่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้สิทำเป็นน้ำตกครับ เนี่ยเป็นน้ำตกตกมาจากข้างบนเลยครับ กำลังเริ่มก่อ เป็นเสาเข็มครับ เป็นทั้งน้ำตกเป็นทั้งห้องน้ำอยู่ในตัวเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งช่างเขาทำงานไปครับ นี่ครับก่อขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ